เครื่องโม่ปูนผสมปูน แบบมอเตอร์ไฟฟ้าไฟสามเฟส สามร้อยแปดสิบโวลต์ทับหกร้อยหกสิบโวลต์นะ เป็นของเก่านอกนำเข้านะ เป็นโม่ปูน ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ ผสมได้ประมาณหนึ่งลูกถึงหนึ่งลูกครึ่ง นะ เป็นผ่าศูนย์กลางของก้นถังเนี่ยก็ประมาณเก้าสิบเซนลึกเก้าสิบเซนปากถังห้าสิบเซนนะปากถังกว้างห้าสิบเซน ดูภายในมีปูนติดอยู่ เป็นเหล็กอย่างหนาเลยครับ ล้อเหล็ก มีแบบลากได้ เฟืองเป็นเฟืองเหล็กนะเป็นเฟืองเหล็กหล่อประมาณนี้ เฟืองเหล็กหล่อ หล่อ เฟืองอย่างหนาเลยฮะอย่างอย่างดีมากมากเลยเป็นเหล็กนอก โดยทั่วไปสมบูรณ์นะครับเนี่ย ดูระบบเฟือง เปิดฝาดูมอเตอร์นะ มีล้อให้สี่ล้อนะเป็นล้อเหล็ก มอเตอร์ไฟสามเฟส นี่นะฮะ ไฟสามเฟส ห้าจุดห้า แรง สี่ เค ดับเบิลยู โดยรวมแล้วสมบูรณ์ครับ ใช้ไฟบ้านเราได้เลย เป็นของเก่านำเข้า เหล็กก็ยังไม่เข้าสนิมนะฮะ เออตัวนี้ยังหมุนยังโยกได้ไหม อ่ะโยกได้ปกติหมุนได้นะครับ อ่า หมุนปรับได้ท่านใดสนใจโทรไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นอกจากนี้ยังมี เครื่องจักรอีกมากมายหลายอย่างนะท่านใดสนใจ เครื่องจักรเก่าญี่ปุ่นหรือของเก่านำเข้า ก็ลองโทรเข้าไปสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นี่ไฟนะฮะ มีบล็อกไฟมา นี่นะ อันนี้พับเก็บเลย ตัวรากเนี่ย มันยังดึงรากได้ปกติใช่ไหม ลองดึงดู ต้องใช้หลายคนหน่อยนะ ดึงรากได้ นะครับ มัดมัดมัดไว้เลย ลองโทรไปสอบถามนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้าครับผม เป็นเหล็กอย่างดีอย่างหนาเลยเฟืองก็อย่างดีอย่างหนา